พี่อู๋ของเรา
ใช่ อันนี้สลับไปภาษา
เป็น inter fan
ใช่ครับภาษาอังกฤษบ้าง
yes
If you could switch place with each other for one day, what is the first thing you would do?
อ่า
คือสลับที่กันเหรอครับ หรือว่าสลับร่างหรือว่า
ยังไงนะไหนดูสิ
switch place
เออสลับที่ป่ะ
ใช่ไหมสลับที่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมน่าจะสลับที่นะ Switch place อะอะไรนะอะไรนะอ๋อคือสลับปกติมันอู๋เซฟไงขอเปลี่ยนเป็นเซฟอู๋ได้ไหมอ่าใช่ป่ะนี่เป็น meaning เนาะเซฟอู๋ได้ไหมอู๋รีบเก็บเลยรีบเก็บอ่าอันนี้น่าจะยืนยันคำตอบชัดเจนว่า
ไม่ทำ
อ่า <laughs> โอเค
แต่ว่าเซฟทำให้มามีได้นะ
ไม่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  no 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 no
อุ๊ยแต่คนนู้นเขาได้นะ
เราต้อง เราพี่ไม่ทำไงเซฟทำเท่ากับเราเสมอกันอยู่
อ่า
อ๋อโอเค
โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่าโอเค
อ่าเดี๋ยวอ่าไหนเมื่อกี้จะพูดแล้วไหนพูดสักหน่อยอ่ะ
โอเค
ไม่มีพูดไปแล้วทำให้มามีได้
คนนั้นเขาได้นะคนนั้นเขาได้นะใช่ไหม
แล้วพี่อยู่ไม่ได้ใช่ไหมพี่อยู่ไม่ได้
อ่าลองลองลอง
อ่ะลองดู
ให้ลองเลยเหรออุ้ยพี่อยู่ให้ลองด้วย
อ่าลอง
ยังไงดูซิอ๋อนี่วันนี้นะ
ไม่ได้อ่ะยอมแล้ว
แฮชแท็กเซฟอู๋ต้องมานะฮะ
อ่ะยอมแล้ว
สรุปกลับมาอู๋เซฟดีกว่าเนาะยังไงดี
ได้ครับอูเซฟเหมือนเดิมดีกว่านะ
อู๋เซฟเหมือนเดิมนะ
ได้เซฟเหมือนเดิม
โอเค
เพราะว่า
ได้ฮะอ่ะคำถามข้อต่อไปเชิญเลย
อ่าเซฟ
อูแว vs อูด้งเลือกอะไรส่วนของพี่อูเฮียเซฟ vs เฮียเซฟเลือกอะไร
ว่ายังไงนะแต่กี้ไม่ได้ฟังโทษที
ของเซฟก็จะเป็นอูแว vs อูด้งเลือกอะไร
อ๋อ ระหว่างอูแวกับอูด้ง
ใช่เลือกอะไร
เลือกอะไรฮะน้องเซฟครับ
เอาอูด้งแล้วกัน
ทำไมถึงเป็นอูด้งฮะ
ผมว่า ตลกดีก็ น่ารักอะไรอย่างงี้
น่ารัก
อ่า
ตลกดีน่ารักด้วย
อ่ะแล้วพี่อู๋อะ
โหเลือกยากเลยอะ โอ้โห
เฮียเซฟ vs เฮียเซฟเลือกอะไร
โอ้ระหว่างอะไรนะระหว่างอะไรนะมาเดี๋ยวนะช่วย
เฮีย เฮียเซฟ vs เฮียเซฟ
ระหว่างเฮียเซฟ
vs เฮียเซฟ
vs เฮียเซฟอันนี้ให้เลือกอะไรเนี่ยมันคำตอบเดียวกันไหมเนี่ย ก็คือต้องเลือก ชัดเจน
น้องเซฟครับ
โอเค ได้ครับ
อ่ะมาพี่อู๋
ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตน้องอู๋น้องเซฟมาเนื่องจากเวลาจำกัดจริงๆ
ก็อยากจะขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่าแบบ ก็พี่ๆทุกคนนี่แหละที่ทำให้พี่อู๋กับเซฟเนี่ยก็ได้แบบมาเจอทุกคนแล้วก็ได้แบบ ได้เขาเรียกว่าอะไรแรงหรือกำลังใจดีๆจากพี่ๆทุกคนครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆนะครับ
ว้าวอูอยากจะ
อ่ะพี่อู๋มีอะไรอยากบอกไหม
อูอยากจะเสริมเลยไหมเชิญเลยฮะ
ก็ เอาจริงๆแบบว่า เราก็เคยทำงานอะไรอย่างนี้มาใช่ไหม
อืม
แบบไม่คิดว่าจะแบบวันหนึ่งจะมีคนรักเรามากขนาดนี้ใช่
อืมจริงจริง
ก็ ขอบคุณมากจริงๆครับที่แบบ ถึงแบบ งานจะแบบเช้าหรือว่า จะร้อนอะไรอย่างนี้ก็ยังตั้งใจมาหากันบางคนมารอตั้งแต่เช้าเลยอะไรอย่างนี้ใช่ขับมาจากต่างจังหวัดก็มีก็จริงๆโอ้
อืม จะร้อนจะเย็น
อืม
ขอบคุณมากจริงๆครับ ก็จริงๆอยากให้พักแต่ว่าก็อยากให้มาเจอกันก่อน ใช่ใช่รักทุกคนนะครับ
ว้าว นะฮะน่ารักมาก
ใครเนี่ยถึงแม้ว่าเราเนี่ยยังจะสาวยังจะสวย
อืม
ถึงแม้ว่าเราจะ อายุเยอะแต่ ว่าเราก็ยัง
อะไรนะอะไรนะ
สาว สวยเออ ก็ยังใช้ Olay SuperCollagenPeptides ได้นะเพราะว่าจะช่วยเนี่ยให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรชะลอให้เราเนี่ยไม่ให้มีริ้วรอยแบบเกิด
อ่า ใช่
อ๋อ
ขึ้นเร็วครับก็ฝากด้วยนะทุกคน
แล้วยังช่วยให้หน้ากระชับอีกด้วยครับผม
ได
อืม
ใช่
้
เนาะ
แนะนำเลยครับทุกคนก็ด้วยความที่แบบว่ามลพิษบ้านเราค่อนข้างที่จะหนักหน่วงฮะแล้วก็ฝุ่นเยอะแล้วก็อากาศร้อนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เนาะ
ก็เหมาะมากๆบอกเลยว่าแก้ปัญหาได้ตรงจุดสุดๆเลยครับผม
ใช่เพื่อที่มาเป็นเกราะป้องกันผิวให้กับเรา
โอ้โหสุดยอดเลยเห็นผลภายใน
Yeah
28 วัน
ใช่ครับผม
นะฮะริ้วรอยก็จะเลือนลางนะถูกต้องนะมันต้องบอก28 วัน จ ง แล้วเห็นด้วยเลยคือแบบออกจากบ้านเนาะเจอไฟเจอแสงแดดเจอฝุ่นนะครับมันทำให้เราหน้าพังนะฮะแต่อูเซฟหล่อจังทำให้เราหน้าแดงนะฮะ โอเคสุดท้ายแล้วกันครับฝากผลงานกันนิดหนึ่งนะครับวิคุณจะมีกี่หมื่นฟ้า EP Special
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รอดูกันหรือเปล่า
รอดูไหม
อ่าฮะ
จะบอก
ครับเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
อ่ะ ครับผมก็ฝากกี่หมื่นฟ้าตอนพิเศษด้วยนะครับ ก็มี3ตอนก็เรียกว่าเป็น3ตอนสุดท้ายแล้วแหละสำหรับเรียวเฮียแล้วก็ทุกๆคนในกี่หมื่นฟ้าก็ฝากด้วยนะครับ
อ่า ครับ
เพราะว่า3ตอนเนี้ยเป็น3ตอนที่แบบสนุกมันฮาแบบ
อืม
ใช่
ครับผม
มากกว่าตอนธรรมดาอีกตั้งหลายเท่าเลย
ว้าว
ใช่ แบบว่าครบรสมากใช่ไม่ว่าจะเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม อุ้ย คนละรสละคนละรสละ
เอ้ย อะไรเนี่ย
นะฮะโอเคก็เดี๋ยวรอติดตามแต่วันนี้เราสองคนไม่ได้มาแค่นี้
อ่า
ยังมีอีกหนึ่งความ special
อ่า
นะครับ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมเลยไหมพร้อมเลยไหม
ได้ครับ
อยากฟังอูเซฟร้องเพลงไหมฮะ พร้อมเลยเนาะ ได้ไหมตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยยกมือที่กับอูเซฟ
อยากให้ทุกคนใช้จริงๆเพราะว่าใช้แล้วหน้าเนี่ยแบบเนี่ยเลยดึงตึ้ง เออใช่
ริ้วรอยก็ไม่มีด้วย
ใช
แถมไม่ได้หน้าแบบนุ่มเด้งแบบนี้มาด้วยเนาะ
่ อุ้ยจริงครับจริงจริงแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่มาวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณนะครับผม ก็ ใครบ้านไกลก็อย่าลืมนะครับ ขึ้นชั้น2หรือว่าชั้นนี้ก็ได้เข้าร้าน On the Table หรือว่าเนี่ยแถวนี้
ยังไง
แถวนี้ได้เลยครับใช่แบบแวะกินข้าวแวะกินข้าว
อ๋อเป็นห่วงเป็นห่วงเนาะ
ใช่ก่อนกลับก่อนกลับใช่
ก็กินข้าวซะหน่อยเนาะ
ใช่กินข้าวสักหน่อยครับ
คือถ้าสมมุติว่าแวะกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยก็
ครับครับ
มากลับมาที่บูธอีก
ถูกต้อง
ใช่เพราะว่าบูธเราปิด
ใช่ ปิด2 ทุ่ม
ใช่ใช่
2 ทุ่มเลย
อ๋อไม่มีนาฬิกา
นะฮะ เราโอเคแต่
ก็แวะมาซื้อ Olay SuperCollagenPeptides ได้นะ
ใช่ใช่
ยอดเยี่ยมนะครับแต่ว่ากินข้าวก็อย่าลืมกินแบบจานในๆนะฮะ
ใช่ใช่
จะได้กินใจนานๆนะฮะ โอเคเอาละครับวันนี้สนุกมากๆครับสนใจกับอูเซฟด้วย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยว Lucky Fan นั่งอยู่กับที่ก่อนนะ Lucky Fan นั่งอยู่กับที่ก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวให้น้องอูเซฟของเราได้ลงไปพักผ่อนด้านล่างนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สนุกมากเลย ขอบคุณนะครับอูเซฟขอบคุณมากครับสนุกมาก
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณนะ
สนุกมาก
ครับพี่
ครับ
ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่นะ
ไว้เจอกันใหม่ครับ ครับผม
ขอบคุณนะครับผมส่งใจกับอู